สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกๆท่านมาเยี่ยมชมบรรยากาศนะคะ การจัดการเรียนการสอนในวิชาวิทยาศาสตร์ของชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศการ ทดลองนะคะ ในเรื่องของการเกิดน้ำค้างแข็งนะคะ อุปกรณ์เราไม่ได้ ซื้อหาอุปกรณ์ที่มีราคาแพง เราประยุกต์ใช้จาก วัสดุที่มีรอบๆตัวเด็กนักเรียนนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลองวันนี้ก็ เอาแก้วน้ำที่เด็กใช้ล้างหน้าแปรงฟันนะคะ เราลงทุนซื้อน้ำแข็ง ห้า บาทนะคะ และก็เกลือนั้นเด็กนักเรียนเอามาจากบ้านคนละนิดคนละหน่อยแต่ละคนนะคะ เอามารวมกันเพื่อจะ ทำการทดลองนะคะ การทดลองตัวนี้นะคะ ก็ให้นักเรียนรู้จักการสังเกตก่อนนะคะว่า เอา แก้วน้ำมาเปล่าๆ สังเกตว่ามีอะไรเกิดขึ้นไหม เมื่อใส่น้ำแข็งลงไปนะคะ ให้นักเรียนสังเกตว่ามีอะไรเกิดขึ้น นักเรียนก็สามารถบอกได้ว่ามีหยดน้ำเกาะอยู่นะคะ ก็บอกเหตุผลลงไปว่าทำไมนะคะ ก็เพราะว่า น้ำแข็ง มีอุณหภูมิเย็น และก็อากาศข้างนอกห้องน่ะ มันร้อนกว่าทำให้เกิดการควบแน่นกลายเป็นหยดน้ำนะคะ ทีนี้เมื่อเด็กๆเติมเกลือลงไปนะคะ เมื่อเติมเกลือลงไปจะทำให้อุณหภูมิ มันลดต่ำลงนะคะ มันก็จะทำให้หยดน้ำเปลี่ยนสถานะ กลายเป็นน้ำค้างแข็งหรือน้ำแข็งที่ติดขอบกับแก้วสแตนเลสที่นักเรียนทดลองนะคะ ดูสีหน้าของเด็กๆชั้นป ห้า ที่ทดลองในวันนี้ เด็กๆบอกว่าสนุกมากตื่นเต้นนะคะ ได้ทำกิจกรรม เป็นการเรียนการสอนที่ไม่ได้เครียดนะคะ ปล่อยให้เด็กๆเขาทำกิจกรรม แล้วคุณครูก็เดินดูรอบๆ และคอยให้คำแนะนำนะคะ แล้วก็ให้ระมัดระวังไม่หยอกกันนะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศสบายๆนะคะ ไม่ได้ทดลองอะไร เครียด มากนะคะ การทดลองในครั้งนี้นะคะ เราใส่เกลือลงไปเพื่อทำให้อุณหภูมินั้น ลดต่ำลงกว่าศูนย์องศานะคะทำให้เกิดเป็นเกล็ดน้ำแข็งนะคะ เป็นการทดลองการเกิดน้ำค้างแข็งง่ายๆนะคะ ถ้ามีประโยชน์กับ คุณผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมในช่องครูอินดี้นะคะ ขอขอบคุณค่ะ